หลังจากออกจากเฮือนแม่ป้าพ่อลุงแล้ว ขึ้นรถได้แล้วนี่ ผู้เฒ่าหิวหมาก ผู้เฒ่าหิวหมากค่ะ ฟ้าวตำหมากกินบ่คัก <laughs> ออกมาจากบ้านแม่ป้าแล้ว เฮาก็สิขี่รถเข้ามาในอำเภอ มาหยังวะติ เฮาสิพาพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ย่าเฒ่ามาเบิ่งพระธาตุกู่ทอง ซึ่งพระธาตุนี้ฉันก็เคยพาพวกเธอมาเบิ่งมาเที่ยวแล้วแม่นบ่ ตั้งแต่ตอนที่ว่ามายามเพื่อนฉันนั่นล่ะ กับหมู่ที่ว่าตอนนั้นนางเป็นมะเร็งปากมดลูกนั่นล่ะหญิง แต่ว่าตอนนี้นางก็ได้ไปเป็นนางฟ้าสวยๆอยู่เทิงพุ้นแล้ว มาฮอดหญิงเอ้ย แต่ละคนยางตายออก ฮ้อนบ่คัก แต่ว่าครอบอยากเห็นหยังติ อยากเห็นกู่ อยากเห็นปราสาท มามื้อนี้ก็เป็นงานเป็นบุญพร้อมเด้ เขาเจ้าก็ฉลองกู่ฉลองปราสาทจังซี้นะ ก็สิเป็นงานประจำปีที่เขาเจ้าพากันจัดนั่นนะ แต่ว่าพวกฉันมายามมื้อเว็นก็ยังบ่ทันได้มีอีหยังหลายดอก เพราะว่าหยังติ งานนี้เขาเจ้าก็สิจัดมหรสพยามมื้อคืนจังซี้นะ อุ้ยหญิง แสงสีเสียงสวยงามบ่คัก ตื่นตาตื่นใจบ่คักเลย งานน่ะเพิ่นจัดคือจั่งงานแบบว่าปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหินพิมายเลยเด้ ตื่นตาตื่นใจบ่คัก ผู้ใดแวะก็ไปเที่ยวเด้อค่ะ พระธาตุกู่ทองเปือยน้อย นี่หญิงก็มาตอบคำถาม FC ผู้นี้ก่อน ยาย เจ้าใส่หยังทาขา ขาเจ้าคือขาวแท้ ขาวกว่าแขนอีก หญิง ให้เว้าในนามหมู่ในนามเพื่อนสนิทบ่ ตั้งแต่เกิดมา ฉันบ่เคยทาครีมอีหยังจักเทื่ออยู่ขาน่ะ บ่ได้บำรุง บ่ได้ทาอีหยังเลย พวกครีมพวกไวท์เทนนิ่งนะ ฉันสิทาขาเฉพาะยามหนาวค่ะ ย้านมันแตก ย้านมันแห้งเคิม <laughs> แต่ถ้าเวลาทั่วไป ฉันบ่ทาเด้ เอาขาแม่สู เฮ็ดงานเฮาก็ใส่โส่งขายาวอยู่แล้วเนาะ จักเฮาสิทาเฮ็ดหยัง ครีมบ่มีผู้ใดเห็นดอก ขนาดห่าลางเทื่อหน้าหนาวนะ ถ้าฉันบ่ค่อยใส่โส่งขาสั้น ฉันสิบ่ค่อยทาเลยเด้ครีมนะ ฉันสิปล่อยให้มันแห้งให้มันแตกเคิบแบบนั้นล่ะ ให้เขียดจะนาเข้าไปอยู่ <laughs> ครีมขาน่ะ ฉันบอกเลย ฉันบ่ค่อยได้ทาดอก ปีหนึ่งฉันสิทาบางสองสามเทื่อนี่ล่ะ มันเป็นธรรมดา เวลาผิวเฮาสิขาวหม่องใดก็คือมันอยู่ในร่มผ้าน่ะ ถ้าหม่องใดมันบ่ถืกแสงหม่องหั้นล่ะมันสิขาว เธอสังเกตเบิ่งเด้อ เวลาเธออาบน้ำน่ะ ขี้ไคลอยู่ไสหลายที่สุด ของฉันน่ะอยู่ขาค่ะ <laughs> บัดยามฉันถูขาออกนะหญิง ฉันยังรู้สึกขนลุกเลย เคล็ดลับบ่มีหยังมากมายค่ะ ใส่โส่งขายาวไว้ตลอดเวลา รับรองขาเธอขาวกว่าหน้าแน่นอน <laughs> แต่สำหรับแขนเฮานะ จั่งซี้แขนยาวจั่งซี้ ฉันก็สิใส่แค่ตอนเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับไปเฮ็ดงาน แต่เวลานั่งเฮ็ดงานจั่งซี้ ฉันก็ถอดเสื้อ โอ้ยหญิง ถืกแสง UV เต็มๆ เรื่องใดมันสิบ่ดำกว่าขาล่ะแขนน่ะ นั่นน่ะ เห็นบ่ เว้านอกเรื่องไปหลายแล้ว และนี่ผู้เฒ่าสองสามคนเพลิดเพลินว่าซั่นหญิง เพลิดเพลินกับกู่ เพลิดเพลินกับปราสาท ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำเบิ่งก็พากันหัวเราะเนาะ แล้วพวกฉันก็พากันว่าจั่งใดฮู้บ่ กลับได้ไปนี่ ตอนนี้มันเป็นเวลาเกือบ 10 โมงแล้วเด้ มันฮ้อนบ่คัก เพิ่นก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ เทิงย่าเฒ่า แม่ย่าฉัน พ่อปู่ฉัน เดี๋ยวๆ ขอย่างสำรวจอีกก่อนว่าซั่น ก้อนแก้วก้อนคำว่าจั่งใดฮู้บ่ กลับเถาะ กลับเถาะ นักโบราณคดีใหญ่ <laughs> ส่วนฉัน น้องมิว แล้วก็พ่อมันยืนหยีหน้าว่าซั่น สิเป็นลมเนาะสู แดดมันคักแหม จั่งฉัน ฉันก็เห็นมาแต่ใดเนาะ กู่นี่ปราสาทนี่ ฉันก็บ่ค่อยตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจปานใด แต่สำหรับผู้เฒ่าที่เพิ่นเพิ่งเคยมาเห็นเนาะ เพิ่นก็พากันเบิ่งแล้วเพิ่นก็วิเคราะห์ โอ้ เขาเจ้าสร้างจั่งใดวะ เขาเจ้าเอาหินมาแต่ไสหึ อย่าบอกเด้อ เขาเจ้าจมหินมาเฮ็ดเอง ป๊าด คือสิเก่งคักแท้คนสมัยแต่กี้ อันฉันกับก้อนแก้วก้อนคำก็ได้แต่ยืนค้ำแอวแล้วก็เว้าว่า มันแม่นเวลามายืนวิเคราะห์บ่ ตอนเนี้ยเหงื่อไหลไคลย้อยยางตายสิออกแล้วค่ะ <laughs> มันฮ้อนเนาะ ขนาดฮ้อนๆเด้หญิง พ่อปู่แม่ย่าฉันแล้วก็ย่าเฒ่า มา เฮามาเซลฟี่ก่อนพะนะ พวกฉันก็เลยเอาเซลก็เซล ทำยังไงได้วินาทีนี้ก็ยิ้มสู้แดดไปเลยสิคะ แต่ว่าแดดสู้กลับค่ะ เหี่ยแม่นละลาย <laughs> หลังจากย่างสำรวจเบิ่งพระธาตุกู่ทองแล้ว แม่ย่าฉันกะเทิงย่าเฒ่าเทิงพ่อปู่ เพิ่นเห็นซุ้มสอยดาวค่ะ ตื่นตาตื่นใจบ่คัก มามา เฮามาทำบุญสอยดาวว่าซั่นว่า แต่ละคนก็พากันล้วงไข่คนละสามสี่ไข่พุ้นเด้ นี่เห็นบ่ พ่อปู่ฉันลูกเขยใจป้ำค่ะ จ่ายเงินสอยดาวให้แม่เฒ่าไปเลย ส่วนแม่ย่าฉันก็บ่น้อยหน้า มันไข่ละ 20 บาทแม่นบ่ สอยดาว นางก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ เอาห้าไข่ไปเลย อุปาท คือทุ่มทุนสร้างแท้ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าซุ่มสอยดาวมื้อนี้ก็มี FC ตัวน้อยของฉันพร้อมเด้ โอ้ย ลูกสมุนตัวน้อยนกกระยางเป็นตาฮักบักคัก นางก็สิเกิดก่อนน้องหมิวประมาณ 3-4 ปีนี่ล่ะ พอพวกฉันสอยดาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังว่าสิต่าวกันเมือแม่นบ่ นางก็แล่นมาแล้วก็แล่นมาดึงแขนฉันแล้วก็บอกว่า เอื้อย เอื้อย หนูขอถ่ายรูปแหน่ ฉันก็เลยถามน้องมันว่า เอ้า เอื้อยเป็นไผ โตคือสิมาขอถ่ายรูป ก็เอื้อยดุจเด้ ว่าซั่น อุ้ย เป็นตาฮักบักคัก <laughs> หลังจากนั้นก็สิพาพ่อปู่มาโลตัส มายกเลิกบริการรายเดือนที่ลาวเผลอกดสมัครไป มาฮอดก็มาพ้อ FC คือเก่าค่ะ แล้วภารกิจของพวกฉันมื้อนี้ ย่าเฒ่าให้โจทย์ว่า ถ้าสูบ่ได้ซื้อบักหมากให้กู สูห้ามกลับบ้าน หญิง พวกฉันจอดตั้งแต่ตลาดสดขอนแก่น บักหมากหน้านี้หายากคัก ออกจากตลาดสดขอนแก่นบ่มี ก็มาตลาดเขาสวนกวางก็ยังบ่มี ฉันก็เลยได้บอกทุกคนว่าฉันหิวข้าว จอดกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา เฮ็ดจั่งใดได้ พ่อปู่กับก้อนแก้วก้อนคำก็หิวเนาะ ส่วนแม่ย่าฉันกับย่าเฒ่าปั้นกินข้าวกับทอดปลาอยู่เทิงรถแล้วค่ะ แต่ฉันบ่กินเนาะ เอา ก็คนบ่ได้อยากกินทอดปลา คนอยากกินก๋วยเตี๋ยว ฉันว่าจั่งซี้ ก้อนแก้วก้อนคำก็ว่ากันเด้ เอา ก็ต้องได้กินก๋วยเตี๋ยวล่ะ คันซั้นมันสิบ่แล้ว พะนะว่า เอาจริงๆ นางก็บ่อยากทอดปลาน่ะ พ่อปู่ฉันก็คือกัน อยากกินก๋วยเตี๋ยวคือกันค่ะ ทุกคนก็เลยได้ห่างท้องมากินก๋วยเตี๋ยวตอนบ่าย 2 ระหว่างนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เนาะ ก็พากันนั่งปรึกษากันเด้ เฮาหามาสองสามตลาดแล้วเด้ คันบ่ได้บักหมาก ย่าเฒ่าลาวสิยอมเมือบ้านบ่ล่ะ พ่อปู่ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ เออ ด่านสุดท้ายตลาดโนนสะอาด ลองไปเบิ่ง เพราะว่าย่าเฒ่าลาวซื้ออยู่นั่นเป็นประจำ หลังจากนั้นพวกฉันก็ได้มาฮอดตลาดโนนสะอาดและนี่ค่ะ โอ้ย หญิงเอ้ย แต้มบุญของครอบครัวพวกฉันยังเหลืออยู่ ก้อนแก้วก้อนคำลงไปได้บักหมากมาฝากย่าเฒ่าอีหลี ย่าเฒ่าดีใจบักคัก ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ ไป จบภารกิจ สูเข้าบ้านได้พะนะ <laughs> เกือบแล้ว เกือบได้ไปซื้อในอุดรแล้ว